สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำสลัดโรลสี่หน้ากันนะคะ ก็จะมีไส้กุ้ง เอ้ย หน้ากุ้ง หน้าปูอัด หน้าทูน่า แล้วก็หน้าสาหร่ายไข่กุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากทำกุ้งก่อนนะคะ แกะหัวกุ้งออกนะคะ หัวกุ้งนี่เราจะไม่ใช้ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เสียบลงไปให้กุ้งตัวตรงๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปตั้งน้ำร้อน เราก็จะเอากุ้งลงไปต้มในน้ำร้อนนะคะ พอกุ้งสุกแล้วก็เอาขึ้นมาใส่ในน้ำเย็นนะคะ เวลาแกะก็จะได้แกะง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็กุ้งเย็นแล้วก็เราก็เอามาแกะเปลือกออกนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการผ่ากุ้งนะคะ เราจะผ่าจากทางท้องของกุ้งนะคะ แบบนี้ค่ะ จะได้ประมาณนี้ ผ่าเสร็จเราก็ถ้ามันมีเส้นขี้ของกุ้งนะคะ ก็เราก็ไปล้างทำความสะอาด แบบนี้ค่ะ นี่พร้อมที่จะทำได้เลยค่ะ เตรียมวัตถุดิบนะคะ เราก็จะใช้แตงกวา ผ่าเอาไส้ออกนะคะ เพราะว่าแตงกวาบางลูกมันไส้มันจะทำให้เปรี้ยวนะคะ หรือว่าใครไม่เอาไส้ออกก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก็มีแครอทนะคะ แครอทเราก็จะมาขูดเป็นเส้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ได้ จะได้แบบนี้นะคะ ก็ผักสลัด วันนี้หาซื้อกรีนโอ๊กไม่ได้นะคะ จะได้เป็นฟินเลย์ก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีแผ่นปอเปี๊ยะยวน มีถ้วยน้ำจิ้ม แล้วก็จะมีกล่องใส่นะคะ สำหรับคนที่จะทำขายนะคะ ใบเมี่ยงยวนเราก็จะเอามาตัดนะคะ ตัดครึ่งนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เริ่มพันกันได้ค่ะ ก็มาจุ่มน้ำก่อน แผ่นแป้งมันจะมี ด้านที่เรียบกับด้านที่ขรุขระนะคะ เราจะใช้ด้านที่เรียบลงข้างล่าง เพื่อว่าเวลาพันเราจะได้ด้านที่เรียบๆออกข้างนอกนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เรียงผักใส่ในแผ่น ก็พันผักมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอากุ้งวางเอาด้านหลังกุ้งออกข้างนอกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำการตัดครึ่งนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงาม อ่า เสร็จแล้วเราก็มาจัดเรียงใส่กล่องนะคะ แบบนี้ก็ใส่น้ำจิ้มแล้วก็ติดสติกเกอร์ อ่า เสร็จแล้วก็จะทำหน้าปูอัดนะคะ ปูอัดบีบๆนิดนึง จะได้แบบนี้นะคะ บีบๆให้แบนๆนิดนึงนะคะ จะได้ม้วนง่าย ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาตัดครึ่งเหมือนกุ้งนะคะ ใครที่ กลัวว่าแผ่นมันจะติดกันนะคะ ก็ทาน้ำมันก่อนได้ค่ะ น้ำมันใช้น้ำมันพืชนะคะ ก็เอาพู่กันแต้มแต้มน้ำมันแล้วก็เอามาแต้มแต้ม ที่ ตัวสลัดโรลได้เลยนะคะ มันก็จะไม่ทำให้สลัดมันติดกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ใส่น้ำจิ้มลงไป ปิดกล่อง ติดสติกเกอร์ก็จะได้สวยงามนะคะ ต่อไปก็จะเป็น โรทูน่านะคะ ทูน่ากระป๋องจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ก็บีบเอาน้ำออก ก็ใช้ฝานะคะ กดลงไป ก็เทน้ำออกเลยนะคะ จะได้แบบนี้ แล้วก็มายียียี ตัวทูน่านะคะ ให้มันก้อนที่เป็นก้อนแตกออกนะคะ ถ้ามีน้ำอยู่ก็บีบๆออกก่อน เพราะว่าถ้ามันแฉะมันจะทำให้แผ่นปอเปี๊ยะของเรานี่ขาดนะคะ เวลาเอาไปม้วนมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะมันจะแฉะๆ แบบนี้ ก็แบบนี้เลยนะคะ เรียงเรียงไปเรียงผักลงไปก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ทูน่าลงไป ก็กะกะ ได้พอดีแล้วก็พันนะคะ นี่ได้ ได้ประมาณนี้ค่ะ สวยงาม เสร็จแล้วก็มาตัดครึ่งนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ แล้วก็จัดใส่กล่องเหมือนเดิม ก็จะได้ประมาณห้าชิ้นนะคะ อันนี้ก็กินกับสลัด เอ้ย น้ำจิ้ม น้ำสลัดครีมซีฟู้ด อร่อยนะคะ หน้าสุดท้ายนะคะ โรยำสาหร่ายไข่กุ้งนะคะ ถ้าเราซื้อยำสาหร่ายมาแล้วก็เอาไปเทใส่ตะแกรงแล้วก็กดๆเอาน้ำออกก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้ามันแฉะมันจะม้วนไม่ได้ค่ะ แล้วก็มันทำให้ไม่สวยด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เรียงเรียงผักลงไปก่อน เสร็จแล้วก็ใส่สาหร่าย ใส่สาหร่ายเสร็จก็ใส่ไข่กุ้งนะคะ แล้วก็พันพันเดิมนะคะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยงาม ก็จะมีสองหน้า หรือว่าใครจะใช้ยำสาหร่ายอย่างเดียว หรือว่าไข่กุ้งอย่างเดียวก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ แต่ว่าไส้นี้อร่อยมากนะคะ สาหร่ายไข่กุ้ง กินกับ น้ำสลัดครีมซีฟู้ด หรือว่าสลัดครีมธรรมดาก็อร่อยอะค่ะ จะไม่ใช้กล่องแบบนี้ก็ได้นะคะ จะมีอีก ขนาดหนึ่งจะแบบยาวๆ ก็สามารถเรียงได้เยอะกว่านะคะ ประมาณ หกเจ็ด ชิ้น ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่